รายการ Big Destination สนับสนุนโดย ลีลาวดีฮอลิเดย์ Big Destination by ลีลาวดีฮอลิเดย์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเหล่านักเดินทางทั้งหลายเข้าสู่รายการ Big Destination รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางเพื่อค้นหาจุดมุ่งหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกัน และวันนี้เตรียมพบกับความประทับใจกันอีกครั้ง เพราะเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวความประทับใจจากทั่วโลกครับ สวงสวรรค์เขตร้อน มัลดีฟส์เมืองฮันนีมูน มัลดีฟส์ถูกตั้งให้เป็นประเทศอย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โดยที่นี่มีพื้นที่รวมกันประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยหมู่เกาะรวมกันมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เกาะ เป็นประเทศที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ ห้าแสน คน และเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับในแต่ละปีที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนมากถึงประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคน และคิดเป็นรายได้มากถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเราลงเครื่องบินมาปุ๊บนะฮะก็มาถ้าข้ามถนนมานี่ก็เป็นทะเลเลยหาคุณนิรุตอยู่นั่งเครื่องมาด้วยกันแท้ๆรีบรีบรีบ
ไม่ ความสวยงามทำให้ผมอดไม่ไหว ผมต้องรีบมาดูทะเลที่พระเจ้าได้เหวี่ยงสีลงมา
โอ้โหสวยจริง
เคลื่องสีลงมา
คุณผู้ชมสวยจริง
แล้วสีมันก็กระจายไปเป็นน้ำเงินบ้างเขียวบ้างเป็นอะไรมันไล่ไปแล้วก็ทรายขาวๆแบบ
ฮะ ครับ โอ้โหเป็นไงดูการเล่าโอ้โหนี่นี่แค่ผ่านตาผ่านช่องหน้าต่างบนเครื่องบินเท่านั้นนะคุณผู้ชมเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปนู่นเลย
โอ้โห เท่านั้น
ด้านหลังนู่นคุณผู้ชมฮะกลุ่มตึกด้านหลังนั่นคือ เมืองหลวงนะฮะอยู่ถัดไปอีกเกาะหนึ่งมีสะพานข้ามไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองหลวงกันก่อนเมืองหลวงที่มีความแน่นหนาของประชากรมากฮะอยู่กันเกือบสองแสนเลยทีเดียวแสนกว่าๆนะฮะเมืองนี้มีความน่ารักอย่างนี้คุณผู้ชมฮะประกอบประเทศนี้ต้องใช้คำว่าประเทศนี้ประกอบด้วยเกาะประมาณ หนึ่งพัน เกือบ หนึ่งพันสองร้อย บวกลบนิดหน่อยเกาะทั้งหมดเนี่ยใช่ฮะเป็นแนวปะการัง
เยอะอย่างนั้นเลยเหรอ มีคนอยู่หมดเลยไหม
ไม่มีครับ
อ้าว
แต่เป็นเกาะในรูปแบบของแนวปะการังสวยมาก
อ่า
นะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่าสวยมากรวมๆพื้นที่เขาไม่กี่ไม่กี่ร้อยตารางกิโลเมตรเท่านั้นประมาณสามร้อยตารางกิโลเมตร
สามร้อยตารางกิโลเมตร
รวมเกาะทั้งหมดทั้งพันกว่านี้นะ แล้วก็มีต่างชาติมาลงทุนทำโรงแรมแค่ประมาณสักร้อยเกาะเท่านั้นนะฮะเป็นโรงแรมที่เหลือก็มีชาวพื้นถิ่นอยู่กันนะฮะประมาณนี้ เอาละมาดีฟมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปเที่ยวนะครับรับรองว่าจะเปลี่ยนวิธีคิดคุณผู้ชมหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าเปลี่ยนแน่ๆสนุกแน่ๆมันดีฟครับ
สำหรับการมาเที่ยวที่มาลดีฟในครั้งนี้ของเรา เราจะพาคุณผู้ชม มุ่งตรงเข้าไปยังใจกลางเมืองของมาลดีฟเพื่อย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองแห่งนี้กันครับ และสถานที่ที่เราพาคุณผู้ชมมา ก็คือมัสยิดที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คเก่าของเมือง หรือที่ชาวเมืองเรียกกันว่ามัสยิดวันศุกร์นั่นเองครับ
คุณผู้ชมมาตรงนี้จะได้สถานที่สำคัญสำคัญถึงสองแห่งทีเดียวนะฮะข้ามถนนไปสามเก้านี้เป็นสถานที่ที่สำคัญของเมืองหลวงเมืองนี้นะครับด้านหลังนี่เป็นมัสยิดวันศุกร์นะฮะต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นมัสยิดที่สำคัญมากนี่ยื่นออกมาเป็น นี่ด้านนี้ด้านยื่นออกมาเป็น
ประภาคาร
อืมเป็นส่วนหนึ่งของมัสยิดนะคุณผู้ชมมัสยิดวันศุกร์เนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชมว่าสร้างในศตวรรษที่สิบสองเลยสมัยก่อน มาดีฟเนี่ยเขานับถือศาสนาพุทธนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยก็คือเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามก็เลยมีท่านผู้ใหญ่ปกครองเมืองสั่งให้สร้าง นี่คือมัสยิดที่สำคัญมากถ้ามาคุณผู้ชมฮะหาโอกาสเข้าไปเยี่ยมด้านในคุณผู้หญิงต้องคลุมผ้านะครับคลุมผมด้วยนะครับแต่งกายเรียบร้อยแบบเราเนี่ยเข้าได้
อืม
ที่นี่เขามีความ ความน่ารักก็ต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้เมืองนี้น่ารักมากราวกับพระเจ้าหว่านความสวยลงมาอยู่กลางทะเลสวยมากต้องบอกอย่างนี้ว่าที่นี่สวยขนาดนั้น แล้วก็สมบัติผัดกันชมนะคุณผู้ชมตั้งแต่โปรตุเกสเข้ามาดูแลสิบห้าปีชาวดัตช์ก็มา
ว้าว อืม
ชาวอังกฤษก็มานะฮะ
โอ้โห
ตั้งแล้วก็ค่อยคืนกันตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะฮะกลับมาเป็นระบบสุลต่านเหมือนเดิมตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นระบบประธานาธิบดีเรียบร้อยแล้วครับ
ยังเป็น อ่า อ่า
ประธานาธิบดีคนเดียวสั่งการทั้งหมดตั้งรัฐมนตรีได้อยู่ในวาระครั้งละห้าปีคุณผู้ชมนี่นี่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามลืมบอก
อ๋อ
นี่
เราจะถามเลยว่า
นี่เดี๋ยวข้ามถนนไปเดี๋ยวคุณผู้ชมว่า
นี่มัสยิดวันศุกร์และที่บอกว่านี่สำคัญคืออะไร
นี่แกแกอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองฮะท่าน
อ๋อท่านประธานาธิบด
ท่าน ท่านท่านอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองฮะนี่เป็นบ้านท่านนะนะครับอยู่ตรงข้ามสถานที่สำคัญเลยคุณผู้ชมมาที่นี่ได้สองแห่งเลยนะฮะนะครับ
ี อ่า อือฮึ
ไปดูข้างในกันไหมฮะสวยงามขนาดไหนเชิญครับ
ข้างในบ้านท่านหรือข้างใน
ไม่ได้ทางนี้ก่อนทางนี้ฮะทางนี้ต้องขออนุญาตยุ่ง
อ๋อ อย่ายุ่งยุ่งยุ่ง
ท่านไม่อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
สำหรับมัสยิดแห่งนี้นั้นเป็นมัสยิดที่สำคัญที่สุดของมาลดีฟและได้รับการจดทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคริสตศักราช สองพันแปด อีกด้วยครับ
ลักษณะเป็นข้างในเป็นอาคารไม้นะ ตัวอิฐแซมไม้หรือไงนะ
ไม้มุงตึก
เอาไม้มุงตึกเอาไม้มุงตึก ไม้มุงตึกข้างในจะมีไม้เยอะแล้วครับเรื่องข้างในเริ่มเป็นไม้เยอะแล้ว
ถือว่าเป็นมอสโบราณมากๆอ่ะ
ด้านนอกเลย สวยมากสวยมากมีโอกาสอยากให้คุณผู้ชมแวะมานะครับ
หนึ่งหนึ่งนี่สองสองก็พันกว่าปีแล้วพันหนึ่งร้อยครึ่งครึ่ง
ตั้งแต่ตั้งแต่เปลี่ยนศาสนาใหม่ๆเลยก็เลย set up ที่นี่เลย
เออ ครึ่งครึ่งใช่ครับเนื่องจากว่าพื้นที่น้อยด้วยมา
ครับ
ก็เลยต้องสร้างมอสไม่ใหญ่แต่ว่ามีมอสใหม่อ่ะ
ครับ
อยู่อีกมุมหนึ่งอ่ะเป็นสีน้ำเงินอ่ะ
อ่าเอออันนั้นสวยนะ
อ่า
อันนั้นสวย
อันนั้นเรียกว่าซีแมนอ่ะ
ซีแมนซีแมน
อ่าอันนั้นใหญ่มากเลย
อันนั้นสวย
และนี่คือเรื่องราวของมาลดีฟที่เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสในวันนี้ช่วงหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามชมครับ
นี่ชื่อปราสาทเดียวกับอำเภอนี้เมืองอินุยามะคุณผู้ชมฮะเนี่ย
อ๋อ
แล้วตรงนี้เราอยู่ที่ถนนฮอนมาชิโดริ
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัว โดย Elite Holiday
บางครั้งความฝันก็อยู่ใกล้กว่าที่คิด นอร์เวย์ ดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ทุกองค์ประกอบที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว พร้อมสัมผัสการเดินทางสุด Exclusive ในรูปแบบกรุ๊ปส่วนตัว เส้นทางในฝันที่คุณสามารถเลือกได้ ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
Big Destination สนับสนุนโดย Small Group by Holiday Group
True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง ครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
ดินแดนปราสาทหงส์ขาว อินุยามะ ประเทศญี่ปุ่น อินุยามะเป็นเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี โดยเป็นเมืองที่มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรอาศัยอยู่รวมกันมากถึงประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน คน โดยที่นี่ถูกแต่งตั้งให้เป็นเมืองอย่างเป็นทางการในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และเมืองแห่งนี้มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในด้านการท่องเที่ยว ซึ่งในแต่ละปีมักจะมีนักท่องเที่ยวมากถึงประมาณ หนึ่ง ล้านคน และสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
นี่ชื่อปราสาทเดียวกับอำเภอนี้ผมใช้คำว่าอำเภอนะหรือว่าเมือง
อำเภออ๋อ
เมืองอินุยามะคุณผู้ชมฮะอันนี้ปราสาทนี่ก็คือปราสาทอินุยามะเป็นปราสาทเก่าแก่มากสร้างตั้งแต่ปี
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยประมาณนะฮะเป็นปราสาทไม้สวยงามตั้งอยู่ริมแม่น้ำชิโซะ กลับมาเรื่องปราสาทคุณผู้ชมครับปราสาทเนี่ยสวยงามมากต้องใช้คำว่าเป็นปราสาทไม้นะครับหนึ่งในห้าสมบัติของชาติของประเทศญี่ปุ่นเลยต้องเรียนแบบนี้ตอนนี้เป็นหนึ่งในห้าปราสาทไม้ที่มีความสมบูรณ์มากนะครับชั้นสี่ชั้นบนสุดเนี่ยคุณผู้ชมเป็นชั้นที่ไว้สำหรับดูวิวรอบๆและที่นี่เคยเป็นที่บัญชาการการรบนะฮะในหัวเมืองภาคกลางตอนล่างตรงนี้นะฮะครอบคลุมทั้งหมดพื้นที่นี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเดินดูปราสาทอินุยามะกันนะฮะ
อืม อืม ไปครับ
เชิญครับ
สำหรับปราสาทอินุยามะแห่งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเมืองอินุยามะเลยก็ว่าได้ เดิมที่นี่ถูกใช้เป็นป้อมปราการในยุคสงครามเซนโกคุ และในปัจจุบันปราสาทแห่งนี้ได้กลายเป็นสมบัติประจำชาติของญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งใน สิบสอง ปราสาทของญี่ปุ่นที่ถูกอนุรักษ์ไว้ในสภาพดั้งเดิมอีกด้วยครับ และนอกจากตัวปราสาทแล้วในบริเวณใกล้เคียงก็ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจ นั่นก็คือสวนอุราคุเองสวนที่เป็นที่ตั้งของเรือนชงชาโจอัน อีกหนึ่งสมบัติของชาติที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปีนั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรตามคุณเอและคุณนิรุตเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
ตรงนี้บ้านตรงนี้อายุประมาณสี่ร้อยปีคุณผู้ชมครับแล้วก็ ในนี้มีปฏิทินเก่าแก่มีม่านไม้ไผ่สวยๆอย่างที่คุณรุตแนะนำนู่นฮะด้านในแล้วก็ไซส์ประมาณ สามจุดห้า เสื่อเขาเขาใช้วิธีวัดวัดแบบนี้สามเสื่อครึ่งของเสื่อทาทามินะฮะประมาณไซส์ประมาณ สามจุดห้า เสื่อทาทามิเท่านั้นนะฮะหรือ หกจุดห้า ตารางเมตรประมาณนี้คุณผู้ชมไม่ได้ใหญ่มากไซส์บ้านทั้งหมดและตรงนี้เป็นที่ใช้ ประกอบพิธีชงชาเก่าแก่ของศิลปินท่านหนึ่งที่แบบ เออมาสร้างบ้านไว้ที่นี่สี่ร้อยกว่าปีนะครับอยากมาดูรากเหง้าที่นี่มานาโกย่าคุณผู้ชมครับ ขับมาไม่ไกลมาดูได้ทั้งปราสาทนะฮะมาดูสวนสวยๆเกี่ยวกับเรื่อง พิธีชงชานะครับประวัติศาสตร์ตรงนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาตินะฮะ
และเมื่อเราเยี่ยมชมเรือนชงชากันไปแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาที่ปราสาทแห่งนี้ก็คือการมาเดินช้อปปิ้งที่ถนนสายเก่าแก่ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตีนปราสาทนั่นเองครับ และถนนเส้นนี้ก็มีชื่อว่าถนนฮอนมาชิโดรินั่นเองครับ
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
ที่ไหน
อินุยามะ
นี่คุณผู้ชมเห็นปราสาทด้านหลังนะฮะ
อ่าพาท่านผู้ชมไปเที่ยวปราสาทเมื่อกี้แล้วก็ไปเที่ยวสวนดูเขาทำชาเก่า
อ่านะฮะ อ่าใช่
ชาโบราณ
แล้วตรงนี้เราอยู่ที่ถนนที่พุ่งเข้าไปปราสาทนะฮะคุณผู้ชมฮะตรงนี้เรียกว่าฮอนมาชิโดริถนนเส้นนี้จะยาวประมาณหกร้อยเมตรก็ไปเที่ยวปราสาทได้ระหว่างที่เดินเราก็จะผ่านบ้านเรือนที่อยู่ในยุคเอโดะคุณผู้ชมฮะเอโดะนี้ก็จะเป็นยุคปฏิวัติวัฒนธรรมทั้งหมดเลยแล้วบ้านเรือนบ้านช่องการเป็นอยู่ก็จะล็อกไม่ให้ต่างชาติเข้ามาอยู่กันค่อนข้างจะเข้มข้นในเรื่องของวัฒนธรรมและบ้านเรือนจะเป็นแบบนี้หมดเลย
อ่า เอโด บ้านเมืองเล็กๆ
สำหรับการมาเที่ยวที่ถนนเส้นนี้มีไฮไลท์ก็คืออาหารสตรีทฟู้ดนั่นเอง และสิ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของถนนเส้นนี้ นั่นก็คือขนมดังโงะครับ แต่ไม่ใช่ดังโงะธรรมดาอย่างแน่นอน ซึ่งจะพิเศษอย่างไร ไปฟังจากปากคุณเอ๋และคุณนิรุตกันเลยครับ
ภูมิภาคนี้ถ้าเป็น ในสมัยก่อนเขาเรียกว่าชุบุชุบุนี่มีขนมอย่างหนึ่งถนนเส้นนี้มีอ่าชื่อ
อ๋อ
โกเฮโมจิ คุณผู้ชมนี่ดูมาที่นี่ลองเลยคุณผู้ชมมาต้องลองเลยนะฮะไม่เหมือนกับดังโงะขอดูดังโงะหน่อยนี่ตรงนี้ก็มีดังโงะด้วยนี
นี่อันนี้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 ดังโงแบบหน้าศาลเจ้าเราไปกินอร่อยอร่อยแต่ว่า
่ ใช่ใช่ใช่ นี่มีความเป็นในเมืองคุณผู้ชมนี่อันนี้เรียกว่าโกเฮโมจิเรียกว่าโมจิเรียกกันว่า
อะโคจิ
โกเฮโมจินี่ดังโงะอันนี้จะเป็นแป้งเป็นแป้งชนิดหนึ่งที่ทำดังโงะโดยเฉพาะจะเนียน
อันอันนี้แป้งข้าวเจ้า
จะเนียนมาก
อันนี้แป้งข้าวเจ้าเหรอ
อันนี้เป็นข้าวเลย
ข้าวเลยเหรอ
ใช้ข้าวเลย ข้าวมาทุบๆหนุบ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 จะไม่มีความเนียนเหมือนกับดังโงะ
อืม
แต่เป็นข้าว
อร่อยกว่าแทนข้าวได้เลย
ทานแทนข้าวได้
แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกับอาหารคาวนะ
ครับ ครับทีนี้ความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังและจริงๆแต่ว่าขนมภูมิภาคชุบุที่เป็นโมจิเนี่ยคุณผู้ชมมาที่เป็นโมจิเนี่ยก็ยังยังมีหลายรูปแบบนะครับใส่ถั่วก็มีใส่พริกก็มีนะครับแล้วมีความเนียนของแป้งข้าวเหนียวก็มีด้วยแต่ที่แน่ๆคือมีความเป็นของว่างมากกว่าขนมหวานแบบนี้ถ้ามาเดินถนนเส้นนี้คุณผู้ชมฮะอย่าลืมมาเที่ยวเมืองนี้นั่งรถไฟสบายๆจากเมืองใหญ่มาก็ได้นะฮะหรือว่าพักแถวนี้หลายจังหวัดทีเดียวสามารถเชื่อมกันได้รถไฟหมดเลยแล้วก็เดินเล่นสบายๆแล้วก็อย่าลืมมาทานเจ้าโมจิ
อืมอืม
นี่เลย
โกเฮ
วันนี้เราอยู่ที่มหานครอู่ฮั่นเมืองใหญ่โตมากนะฮะ นี่คืออีกหนึ่งโปรแกรมเวลามาเที่ยวอู่ฮั่นแล้วไม่ควรพลาดครับ
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
อ้อนะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
กำแพง เดี๋ยวมันสิผิดไข้ออกดิ
บางเทื่อ สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นน่ะ ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
ยอมรับซะว่าคายอ้อ
คำแพง
เขาเชื่อกันคนละแนวแล้ว
สัมผัสความหลอนของความเชื่อพื้นบ้าน ที่จะทำให้คุณไม่กล้ามองบ่อน้ำร้างอีกต่อไป คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ stream ได้แล้ววันนี้ที่ True Vision Now
Now N บันเทิงครบ ฟินจบในแพ็คเดียว สมัครเลย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน
Big Destination สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี ดอท คอม ชิคาโกแห่งตะวันออก อู่ฮั่น ประเทศจีน อู่ฮั่น เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สามพันห้าร้อย ปี มีขนาดพื้นที่กว้างขวางถึง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่รวมกันมากถึง สิบเอ็ด ล้านคนครับ และถูกจัดให้เป็นศูนย์กลางของ เก้า มณฑลใหญ่แห่งประเทศจีน ในด้านการท่องเที่ยว เมืองแห่งนี้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยจะมีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนกว่า สามสิบ ล้านคนต่อปี และคิดเป็นรายได้ประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
วันนี้เราอยู่ที่มหานครอู่ฮั่นเมืองใหญ่โตมากนะฮะต้องเรียนว่าเป็นเป็นศูนย์กลางทุกเรื่องศูนย์กลางคมนาคม ศูนย์กลางการศึกษา ศูนย์กลางการเทคโนโลยีนวัตกรรม
อ่า
เราอยู่ที่วัดกู่เต๋อคุณผู้ชมครับผ่านสายตาผ่านไหลเราสองท่านนี่คุณผู้ชมดูด้านหลังนี่ไม่ใช่วัดผมใช้คำว่าวัดไม่ผิดนะฮะไม่ใช่โบสถ์คุณผู้ชมไม่ใช่โบสถ์นะฮะที่นี่คือวัดวัดพุทธมหายานคุณผู้ชมมาสร้างตั้ง
ฝากท่านผู้ชม วัดพุทธเลยเหรอ
วัดพุทธมหายานสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ การสร้างสร้างในแบบกอธิกนะไม่คือคือคือใช่วุฒวัดวัดบ้านเราก็จะไปสไตล์วัดบ้านเรานะฮะแต่ที่นี่สไตล์ที่นี่คือยุคนั้นก็มีฝรั่งเข้ามาเยอะนะครับก็ไม่มีใครจำกัดแบบแผนในการสร้างวัดนะเป็นแบบกอธิกนะฮะซุ้มประตูกอธิกเลยคุณผู้ชมดูอันนี้คือยุโรปเลยยุทั้งหมดยุโรปหมดเลยนะฮะ
แบบยุโรปนะ แล้วโดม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 ข้างบนอ่ะ
โดมโดมด้านบนเนี่ยเขาไปจับมาจากเจดีย์อนันดา
พม่าเหรอ
ที่พม่าใช่คุณผู้ชมฮะอยู่ที่พุกามถือว่าเป็นศิลปะแบบชั้นเอกของพุกามเลยนะฮะด้านบนคุณผู้ชมมองจะมีของไทยเราด้วยก็คือมีพระพรหมจากประเทศไทยมาในปี
โอ้
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นนะฮะ
อืม
เกือบเกือบร้อยปีเราเพิ่งยกมาจากเพราะว่าคนจีนนิยมนิยมพระพรหม
เวลาไปโอ้โหคนจีนเยอะมากเลย
ครับ ในนี้ในนี้จะมีครบเลยนะฮะมีโอ้ มีพระพรหมนะครับมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับมี
แม่กวนอิม มีแม่ชี
แม่ชี
เมื่อกี้เห็นหลายหลายหลายท่านมีแม่ชี
ครับ
แล้วก็มีพุทธ
ครับมีพระสังกัจจายคุณผู้ชมฮะ
พระสังกัจจาย
แปลว่าวัดนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะครับค่อยๆเดินชมว่าวัดนี้มีความน่าสนใจแบบไหนนะฮะทำไมคนจีนถึงจะมาเยอะขนาดนี้โอ้โหที่นี่สวยมากเดี๋ยวไปเดินดูกันเชิญครับ
เก็บภาพให้ท่านผู้ชมดูเลย เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ท่านผู้ชมชมครับ
เชิญครับ
สำหรับวัดกูเต๋อแห่งนี้เป็นวัดที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี และจุดเด่นของวัดก็คือสถาปัตยกรรมที่แปลกตาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของวัดแห่งนี้ นั่นก็คือการได้รวบรวมเอาสิ่งที่ได้รับความศรัทธาจากทั้งศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาไว้ในที่เดียวกัน จนทำให้ได้รับความนิยมในการมาขอพรหรือสักการะบูชาไปในที่สุดนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นวัดแห่งเดียวนะครับที่มีพระพรหมอยู่ด้วย
เดี๋ยวนะ อัญเชิญมาจากประเทศไทยพี่เอว่าใช่ไหม
ใช่ นี่อัญเชิญมาจากประเทศไทยเป็นพระพรหมสี่หน้ามาในปี
เป็นของขวัญเลยนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะฮะวัดสร้าง หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะฮะอีกร้อยกว่าปีถึงจะมาฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโดยประมาณ
เพราะว่าให้ประเทศจีนให้โอกาสเพราะว่าทราบว่าคนจีนเดินทางไปกราบไหว้พระพรหมเยอะมาก
ครับ มากเลยฮะ
สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสล่ะ
ครับ ครับ
คนที่พิการล่ะคนที่สูงอายุอ่ะคนที่ไม่มีสตังค์อ่ะ
ครับ ครับ
ก็อัญเชิญมาที่นี่เลย
ครับ
และเมื่อพูดถึงความโดดเด่นด้านศิลปะแล้ว ในเมืองอู่ฮั่นแห่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือถนนตั้นหัวหลิน ถนนเรียบเชิงเขาที่มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจครับ จะเป็นอย่างไรตามคุณเอและคุณนิรุตไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งโปรแกรมเวลามาเที่ยวอู่ฮั่นแล้วไม่ควรพลาดครับที่นี่เป็นโอทาวชื่อว่าถนนตันหัวหลินนะฮะหรือว่าฐานหัวหลินออกเสียงประมาณนี้ฮะ
ฐานหัวหลิน
อ่านะครับตรงนี้เป็นโอทาวแล้วก็ถ้าย้อนไปในสมัยราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงสมัยก่อนเนี่ยความเจริญทั้งหมดทั้งสิ้นในยุคนั้นเริ่มต้นที่นี่คุณผู้ชมครับบ้านเรือนตรงนี้คุณผู้ชมร้อยกว่าปีที่แล้วเป็นยังไงตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นมีอยู่ห้าสิบกว่าหลังเดินชมกันเลยฮะ
คุณผู้ชมครับเห็นสถานที่ใหม่ๆแบบนี้แต่ย่านการค้าตั้นหัวหลินแห่งนี้อยู่มานานกว่าห้าร้อยปีแล้วครับโดยมีไฮไลท์คือการเป็นศูนย์รวมแกลเลอรี่และสตูดิโอศิลปะมากมายรวมถึงของฝากและของแฮนด์เมดที่นักท่องเที่ยวสามารถแวะช็อปกันได้อย่างจุใจอีกด้วยครับ
ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่เล่นระดับขึ้นไปบนเขาด้วยนะครับโหด้านในนี่เต็มไปหมดโซนพื้นที่โล่งๆก็วางของขายกัน
แบบเราเรียกของแบกกระดิน
<laughs>
ใช่ยกขึ้นมาหน่อยเองไม่แบกกระดิน
เบาๆนี่น่ารักทีเดียวฮะ
โอ้จูจิกน่ารัก
แจครับขนมไส้กรอก
บ้านเราก็ค่อยไส้กรอกอีสานไงใช่ไหม
ใช่
หมูเหนียวหมูปิ้งคิดถึงเลยมาสี่ห้าวันแล้วเนี่ย
มีเจ้าพุทราชุบ
น้ำตาลน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
กรอบ
อ๋อแล้วก็เดินมาขึ้นบันไดไปชั้นๆบอกต้องมาเลย
อ่านี่คุณผู้ชมเรียกเป็นพื้นเล่นระดับไปแล้ว
ค่อยๆเบาๆฮะมาแล้วเบาๆค่อยๆเดินชม
ครับ
เมืองโบราณเขาไม่ได้เมืองโบราณที่สร้างขึ้นมาเนาะ
เป็นโบราณเก่าแก่หลายร้อยปี
ที่เขาอยู่เข้ามาตรงนี้
ใช่คุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่เมืองโบราณแบบที่เราไปเก็บมาตรงนั้นแต่สิ่งละอันพันละน้อยมาแล้วเรามาสร้างอันนั้นอันนั้นก็ดี
บ้านเราอีกหน่อยอีกสักร้อยกว่าปีสยามสแควร์ตรงนั้นก็อาจจะเป็น
เป็นโบราณ
แบบนี้เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้แถวเฉลิมกรุงก็จะนะ
ใช่
โอทาวไง
อ่าใช่
ใช่ไหม
แถวเฉลิมกรุงแถวนั้น
เฉลิมกรุงเขาก็เป็นโอทาวแล้วซึ่งน่าเดิน